สวยงาม
โอ้ยตายแล้วทำไมอู้ฟู่อย่างเงี้ยผลไม
หน้าตาดี
สวยงามน่าดื่มน่าทานน่าชิมเหมือนเราเลย
้ ดูสดจริงเหรอ
ขนมปังก้อนนั้นก็ดูดีจริง
น่ากินเหมือนย่าเหรอ ถ้าย่านี่เปรียบเทียบย่าก็คือเหมือน
น้องน้องน้องผิดรายการป่ะน้อง
อุ๊ย
น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
ผู้หญิงยกละ น้องลูกแหมพอวันนี้มีอาหารมาหนูลูก
เด็กลงเด็กลงดูสิ
หนู เหมาะกับแบบอะโวคาโดปั่นไหมคะ
เหมือนมาก
ดูนิ่มๆไม่ต้องเคี้ยว
สตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยก็เหมาะ
สตรอเบอรี่ได
หนูดูเหมือนอะ
ค่ะ
้
โวคาโดเลย
ที่มันปั่นเละๆเหรอ
ใช่ค่ะใช่
ใช่
ดีเหรอคะแม่
หนูเหมือนเงาะด้วยค่ะ
แต่เขามีมะม่วงสมูทตี้เมื่อกี้ที่เห็นอะโวคาโดสมูทตี้ก็จริงแล้วลิ้นจี่ก็ดีนะ
ค่ะ
ถู
โอ้ยคือเยอะแยะมากมายเลยนะคะร้านนี้
ก ก่อนอื่นขอพาไปปทุมก่อนได้ไหม
จ้ะ
ก่อนที่เราจะกินสมูทตี้หลากหลาย
อืม
ค่ะ
รสชาตินะคะ ที่เนี่ยเขามีทั้งอาหารไทย อาหารยุโรป แล้วก็อาหารญี่ปุ่น ร้าน Black and White Nature's Edge ค่ะ
มีทั้งอาหารยุโรปจ๋าไปเลยกับอาหารที่เป็นแนวฟิวชั่นไปเลยครับ ที่ร้านเราอ่ะเราทำทุกอย่างเองแทบจะหมดเลย แม้แต่เรื่องการปลูกผักเองเราก็มีสวนปลูกผักอยู่ที่ด้านหลังที่เป็นออร์แกนิกนะครับแล้วก็ Bakery เราทำวันต่อวันเลย คือเราพยายามให้คนที่ทานหลากหลายเนี่ยสามารถมาทานร้านเราได้ ยังบอกว่าต้องเป็นรสชาติที่ถูกปากคนไทยแน่นอน
เป็นร้านอาหารสไตล์ญี่ปุ่น ยุโรป และไทย อันเนี้ยก็คือมีแซงว่า lobster แซงว่าแซง
อุ้ยแซงว่าคืออาหารไทย
ถูกต้องแต่เอามาอยู่กับ lobster
แซงว่ากุ้งไงก็คือ
lobster
เนี่ย
แซงว่า lobster
หรือจะเป็นข้าวผัดมันกุ้ง ซึ่งใช้กุ้งแม่น้ำผัดกับข้าว
อย่าบอกนะว่านี่แกงเขียวหวานอะ
เนี่ยหรือจะเป็นพิซซ่าหน้าไทยซีฟู้ดหรือว่าจะมี beef New Orleans อย่างเงี้ยไปญี่ปุ่นหน่อยได้ไหม
เป็นเนื้อหน้าเนื้อ อืม
โหนี่
ข้าวผัดมันเนื้อพิคันย่าออสเตรเลียทัฟเฟิล
โอ้โห
ข้าวผัดกระเทียมอบหม้อดิน
อืม
สายสุขภาพก็จะมีสลัดผักสลัดผักคอหมูย่าง สลัดผลไม้ ซึ่ง Bakery ของเขาเนี่ยสดใหม่ทุกวัน ร้านของเขาเปิดทุกวันตั้งแต่
อยู่ยาวๆอันนี้
10 โมงนะคะจนถึง
ไม่เลิก
3 ทุ่ม อยู่ถนนเลียบคลอง 9 ปทุมธานีค่ะ
น่าทานมากๆเลยนะคะ
จริง
รวมไปถึงด้านหน้าเราตรงนี้อันนี้แก้วนี้เธอไม่กินช็อกโกแลตใช่ไหมเธอไม่
ตายละ
ไม่
ดื่มนมใช่ไหม
เธออู้ฟู่มากอ่ะ
ตอนแรกว่าจะเอาไปให้ลูก แต่ไม่เป็นไรบูมกินก่อนก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวมันละลายเดี๋ยวมึงขอชิมแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวละลาย ให้นะบุ๋มก็ชิมแทนหลานไปก่อน
เนี่ยอันเนี้ยชื่นใจลูกเลยแหละฉันจะบอกให้
ร้านนี้ ยังไงแม่
อย่าว่าแต่ลูกเธอ
เออ
ชื่นใจฉันเหมือนกัน
ซึ่ง
แต่อย่างอื่นก็น่ากิน
นี่แหละสมูทตี้ซึ่งแบบเอ๊ะมีแต่ช็อกโกแลตหรอเพราะเอิญเป็นคนแบบชอบกินผลไม้
เหมือนกันย่าชอบผล
ร้านนี้เนี่ยนะเขามีทุกอย่างเลยค่ะ คุณหงเพชรเจ้าของร้านรอเราอยู่แล้ว
Prayto House ค่ะสวัสดีค่ะ
เพลโต้เฮาส์สวัสดีค่ะ
คุณหงเพชรน่ารัก
เพลโตแปลว่าอะไรอ่ะ
เป็นชื่อลูกชายค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ลูกชายชื่อเพรโต
เพโต
ใช่ค่ะ
หลักๆเลยคือเราเน้นเรื่องของสมูทตี้
ค่ะ ใช่ค่ะใช่แล้วก็ที่อย่างเนี้ยมันเป็นที่ของคุณพ่อคุณแม่สามีเป็นคนสร้างให้
อืม
อ่
โอ้
ค่ะ
น่า
า
ใช่
รักมีความหมายเนาะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราที่ร้านของเราเนี่ยคือเป็นร้านที่ขายเกี่ยวกับน้ำปั่นอย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะแล้วก็น้ำปั่นเป็นหลักแล้วก็จะมีในส่วนของสเต็ก
อ่า
นี่เหรอ
ใช่ค่ะทำชิ้นต่อชิ้น็เลย
สเต ก
อ่า
โอ
ใช
สเต็กอ่ย่างของสเต็กที่ร้านเริ่มต้นด้วยสเต็กก่อนมี
้
ค่ะ
สเต็กอะไรบ้างคะ
มีสเต็กไก่สเต็กหมู แล้วก็แซลมอน
โอ้ยก็เป็น
ง่าย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ง่ายๆที่เราทานได
ๆแปลว่าที่ร้านเนี่ยก็จะมีทั้งอาหารเครื่องดื่ม
้
Bakery ถูกไหม
ใช่ค่ะใช่
อย่างอาหารก็จะเน้นมีสเต็กนอกเหนือจากสเต็กมีอย่างอื่นด้วยไหมคะ
มีเป็น toast ค่ะ
มีเป็น toast
อ๋อ
โทสต์ใช่ค่ะใช่อันนี้ใช้เนยแท้นำเข้าจากนิวซีแลนด์เลย
ด้วย
เมื่อกี้ที่ฉันเห็น CEO เดินมา
CEO
CEO เพโต้
CEO ร้านใช่ไหมคะ
เพโต้ขออุ้มได้
เพ
เพรโ
ไหมครับขอ
โต้
ต
อุ้มได้ไหมไม่ได้เหรอไปหาแม่แม่ปะ
ใช่ไหมคะนี่คือลูกชายกี่ขวบคะ
2ขวบ 3 เดือนค่ะ
โอ้เพโต้กลัวเหรอ
โอ้กลัวนะบูมน่ะ
ไปหามามี
เพโต้กี่ขวบคะ
2ขวบ3เดือนค่ะ
2 ขวบ 3 เดือน
นี่แล้วเพโต้เอามาให้ดื่ม
โอ้เนี่ย CEO ดูลุค CEO สิ
มาหามามีมาลูกมาหามามีมาหามามีมามีอยู่นี่มามีอยู่นี่
นี่เท่มากเพโตเก่งมา
นี่อยู่นี่ อ่ะเดี๋ยวอุ้มให้เห็นอุ้มให้เห็น
ก
อ่ะ
หน่อยลูก
คุณแม่อุ้มหน่อย
นี่หล่อมากวันนี้ใส่สูท
หล่อมา ก
อุ๊ย
มา
สวัสดีครับ
เจ้าของร้านที่แท้จริง
สวัสดีครับก่อน
สวัสดี
หล่อมาก
หันไปสวัสดีครับ
นะคะ
เลยอะ
น่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยิ้มหน่อยด้วย
สวัสดีค่ะ
นอกจากสเต็กคุณ CEO คะนอกจากในส่วนของสเต็กแล้วคุณ CEO คะ
คุณชอบทานอะไรคะ
คือไอ้พวกปั่นๆอ่ะมีอะไรบ้างคะ แล้วก็น้ำปั่น
มีแต่
น้ำปั่น
มี watermelon
ในส่วนต่างๆจะเน้นเป็นเรื่องน้ำปั่นผลไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเค
ครับครับ
กราฟ
เห็นไหม
ครับ
กราฟ
เห็นไหม
น่ารัก
อุ้ยน่ารักจังเลย
แล้วก็จะมีอันนี้ ใช่
อะไรมีอะไร
หายาย
อันนี้แตงอะไรคะ
แตงโ
แตงโ
แตงโม
ม
ม
ส่วนอันนี้อะโว คาโด
คาโด
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
อันนี้สตอ เบอรี่
เบอร์รี่
เบอร์รี่
อันนี้กล้วย
ภาษาอังกฤษอะไรนะ
บา banana
มาน่าน่ะโอ้โห
อันนี้กีวี
<laughs>
สมก็อยู่กับเด็ก
ผลไม้ที่มีทั้งหมดเรามาปั่นได้หมด
ใช่ค่ะ
เราปั่นแบบปั่นยังไงบ้างปั่นใส่นมใส่อะไรอย่างเงี้ย
ปั่นใส่ผลไม้แท้ๆเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ฮะ
ใช่ค่ะใช่
อย่างอันเนี้ยอย่างอันเนี้ย
อันนี้จะเป็น mixed berry smoothie โยเกิร์ตค่ะ
อ๋อแล้วก็คือมีแค่โยเกิร์ตนอกนั้นที่ปั่นคือคุณใช้ผลไม้หมดเลยแล้วแช่เย็นฟรีซ
ผลไม้ freeze ใช่ค่ะใช่ค่ะผลไม้ freeze
แล้วปั่นแล้วเป็นสมูทตี้ออกมาโอ้โห
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเสาวรสมะม่วงโยเกิร์ต
โอ้
แตงโมปั่นเฉยๆก็ได้
ได้ค่ะแตงโมที่ร้านจะเป็นแตงโม3,000%เลยนะคะ ไม่มี
3,000%
ใช่
ชอบอ่ะ
ไม่มี
ไม่ 100% ไม่พันนะ
ไซรัปไม่มีน้ำเชื่อมไม่มีน้ำแข็งแตงโมล้วนๆเลยค่ะ
คือปกติอ่ะ
แคะเม็ดเกลี้ยงเลย
ปกติเขาจะเติมน้ำเชื่อมหน่อยเพราะเขากลัวว่าปั่นแตงโมปุ๊บเดี๋ยวมันจะจืดแต่อันนี้
ค่ะ
ขอ
ค่ะ
คือคุณใส่เนื้อแตงโมเข้มๆ
ชิมแตงโมสิ
3,000%
ขอลองชิมแตงโม3
ใช่ใช่ค่ะ
เพนวะ 3,000%
<chuckles>
3,000% อันนี้อย่างอันนี้เขาก็ไม่ต้องใส่โยเกิร์ตเนาะดีอ่ะเป็นยังไงบูมชิมเป็นไง
ใช่
3,000% ชิมนานอะ
ไม่ 3,000% จริง คือแตงโมล้วน คือร้านนี้ใส่ผลไม้ดุมาก
แล้วหนู
กล้วย banana choco
ใช่ใช่ค่ะใช่
เป็นใส่ช็อกโกแลต
ใส่ช็อกโกแลต
อ๋อ นี่ขอชิมขอชิม
ใช่ค่ะ
อย่างอันเนี้ยหนักๆเลยเด็กๆน่าจะชอบคือมีช็อกโกแลตทุกแบบเลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยว ค่ะ ใช่ใช่ค่ะช็อกโกแลตเบลเยียมด้วยแล้วก็มีช็อกโกแลตชิพแล้วก็มีคิตแคท
อือหือ
ใช่ค่ะใส่อวบเลยค่ะ
แก้วเท่าไหร่คะเริ่มต้นเนี่ย อย่าง
59 บาทค่ะ
เอาหรอฮะ
แก้วนี้จะแค่59บาท
ขอโทษ
เดี๋ยวอันนี้สตรอเบอรี่ด้วยนะแล้วเป็นสตรอเบอรี่ล้วนๆเลยอ่ะ
เท่านั้น ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ในส่วนนี้ที่น่าสนใจอันนึงนี่คือ
Honey toast ค่ะ
Honey toast อันนี้เราคิดสูตรเองเลยไหมคะ
ใช่ค่ะอันนั้นจะเป็น Nutella banana กล้วย burn ค่ะ
อ่
อ๋อ เปลี่ยน
กล้วย burn โอ้ยแล้วตัดไปแล้วก็
<laughs>
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษอันนี้เป็น
burn อีก
honey toast ธรรมดา
ใช่
อันนี้เป็นนูเทลล่าเปลี่ยน
แล้วก็เปลี่ยนแล้วตัดไปแล้วด้วย
โทษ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  เปลี่ยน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 
และอันนี้เหมือนแตกต่างมี crumble อะไรข้างบน
อันนี้จะเป็นน้องเนยถั่ว crumble ค่ะ
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
เป็น
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนอีกไหม
เติมเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
เนยถั่วสักหน่อยไหม
เอ้ย
จริงๆเป็นไง
ชื่นใจเนอะ
อร่อยมาก
ขนมปังเขาอะ คือมันหนาอะคุณ
แต่มันนุ่ม
ว่ามันนุ่ม
แล้วพอมันอยู่กับนูเทลล่ามันคือเลิศเลยส่วนอัน
นุ่ม แล้วมัน
อันนี้
นี้เป็น
ฉ่ำ
อันนี้อะไรนะ
อะไร
<laughs> อันนี้คือเนยถั่ว
เนยถั่ว
crumble toast ค่ะ
ไอศครีมมีหลายรสชาติไหมคะ
มีหลายรสชาติค่ะ
ค่ะ
ใช่ก็จะเป็นวานิลาช็อก dark choc มีหลายช็อกรสชาติเลย
อร่อยมาก toast อย่างนี้เท่าไหร่คะ
สำหรับคนกินขนมกับเครื่องดื่ม
toast เริ่มต้นแค่99 บาทค่ะ
ดีงา
โอ้โห
ม คือ 99บาท
อย่างวันนี้ที่จะเตรียมปั่นอันนั้นอะไรอ่ะ
จาน
อันนี้เป็นอะโวคาโดตามสั่งค่ะที่มีเฉพาะแค่ Prayto House
อ่ะ
เหรอ
เริ่มเลย
เอาเลย
อันนี้ก็คือจะเป็น
หนูจะทำอะไร
mix berry
อะโวคาโด
แล้ว
อะโวคาโด
โอ้
add โยเกิร์ตค่ะ
นี่ซึ่งอันนี้เราปั่นไปแล้วส่วนหนึ่งเพราะว่า
ใช
อันนี้คือ mixed berry ที่ปั่นมาแล้วเราก็จะใส่เนื้ออะโวคาโดเข้าไป
่ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะแล้วที่ร้านก็คือจะใส่ทั้งลูกเลยค่ะอะโวคาโด
โอ้
คุณแล้วขอโทษนะ
ลูกหนึ่ง
ใช่ค่ะ
จุกๆอ่ะ
หรือครึ่งลูก
ใส่ทั้งลูกนี่แหละค่ะ
โอ้ใส่ทั้งลูกแล้วขอโทษนะ
ได้ไขมันดีแบบวันนี้ไม่ต้องกินไข
ใช่ใช่
คือ
มันเพิ่มแล้วอ่ะ
แล้วอิ่มเลยเนาะ
<laughs>
จริงไม่แล้วประเด็นคือลูกหนึ่งของเขาอะโวคาโดอ่ะ
โอ้ ใหญ่มาก
ลูกใหญ่เท่าหน้ามุมนะนี่คือครึ่งลูกนะ คุณผู้ชมช่วย
นี่คือเดี๋ยวก่อนนะ
ดูนี่คือครึ่งลูกของเขา
เฮ้ยถ้าอันเนี้ยแพทกินอันเนี้ยหนึ่งอิ่มแล้วนะ
ใหญ่มาก อันนี้คือได้แก้วหนึ่งเลยเหรอคะลูก
หนึ่งอิ่ม
อันเนี้ยแพทได้
ใส่อย่างนี้
ใช่ค่ะใช่
พลังงานครบแล้วนะ
เยอะอ่ะ
เราจะพูนๆเลยค่ะ
สมแล้วแหละที่ลูกค้าบอกว่าร้านนี้ดุ
ดุใส่
ใช่
ดุคือไม่ได้หมายถึงเจ้าของร้านดุนะใส่
ผลไม้ดุ
ใส่ผลไม้ดุ
ผลไม้ดุมาก
แล้วราคาดีมาก
จริง ร้านปกติอยู่แถวไหนคะเริ่มมีสาขายังคะ
ยังไม่มีค่ะเพิ่งเปิดสาขาแรก
อยู่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงไหนคะ
อยู่ตรง นครชัยศรีค่ะหน้าโรงเรียนแสงทองวิทยา
ก็ไปง่าย
อยู่ตรงตลาดท่านาใช่ค่ะอยู่ตึก
ตลาดท่านา
ใช่ค่ะอยู่ติดริมถนนเลยแก้วหนึ่งอะค่ะ99 บาทถ้าเกิด
อ่า
add ผลไม้อะไรก็ได้จะเพิ่มอีกแค่40 บาทเท่านั้น
ก็ถูกมาก
อ่า
ก็ถูกมากนะ
ใช่ค่ะ
ใช่เพราะอะโวคาโดเขาใส่ทั้งลูก
ถูกมากเอาจริงๆคุ้มค่าเช่าที่ไหมเนี่ย
เลิศ
ใส่ผลไม้แน่นๆ
อ่ะนี่ใส่แก้วอันนี้ใส่โยเกิร์ตเข้ามาแล้ว
ได้ค่ะ แล้วก็จะต้องแบบปั่นแก้วแบบแก้วหนึ่งปั่นทีนึงปั่นรวมไม่ได้ค่ะ
ไม่รวมอ่ะ
ดูไม่ได้
ใช่ค่ะ
ก็ไม่น่าจะได้นะคะนี่จะเต็มถังอยู่แล้วค่ะนี่แก้วเดียว
คือถึงแม้ลูกค้าจะสั่งเมนูเหมือนกันเราก็จะไม่อัดทีเดียวเรา
<laughs> ไม่ได้ใช่
ปั่นทีละ
ก็ต้องทีละแก
ค่ะไม่ได้ใช่ค่ะ
แก้ว
้ว
ใช่เพราะเดี๋ยวมันไม่สมูทตี้
พี่ว่าต้อง
นี่อัน
creamy
มันอ่ะเพราะว่าเขาใส่อะโวคาโดเยอะ
นี้มุม
อย่างโยเกิ
มันจะ
อ่ะ
ร์ตเราเลือกเป็นโยเกิร์ตแบบไหน
โยเกิร์ตแท้ค่ะใช้โยเกิร์ตอย่าง
อร่อย
โยเกิร์ตธรรมชาติใช่ไหมคะ
ดีเลยใช่ค่ะใช่เพราะ
เนี่ย
ว่าที่ร้านจะเน้นเรื่องสุขภาพค่ะ
โอ้โหกลิ่นผลไม้มันตีขึ้นมาเลยอ่ะ
นี่แล้วเราก็จะ
มัน
ตกแต่งด้วยแบบ nature อันนี้ค่ะ
น่าจะครีมมี่
นี่
นี่ตกแต่งแก้ว
ขออนุญาตนะคะ
ใส่ลงไปอีก
เทต่อนี่ โหมันแบบ
นะ
คุณเอาจริงๆอะถ้าตามห้างที่เรากินร้านดังเนี่ย ปั่นอะ
แก้วนี้น่าจะอยู่ที่
200 กว่าบาท
ใช่
ประมาณ200กว่าบาท
นี่เขาใส่
นี่อะโหลูกงั้นแปลว่าแก้วเนี้ยอะโวคาโดลูกครึ่ง
ลูกเสี้ยว
เพราะว่าเขามีที่แต่งข้างบนนี้อีกไง
ใช
ใช่
แล้วก็
่
โอ้
อุ้ย
ยังไม่หมดนะคะ
ยัง
ยังไม่
อุ้ย
ไม่หมด
หมด
จะต้องแต่ง
โอ้สตรอเบอรี่ใช่
ตกแต่ง
โอ้โห
ไหมฮะ
หน้าด้วยคือความตั้งใจของร้านเราอะค่ะบางทีลูกค้าทำงานมาเหนื่อยๆหรือแบบเจอเรื่องราวในชีวิตมาแต่พอมาร้านเราอะเขาจะได้แบบฮีลใจ
ค่ะ เออ
ใช่
ชื่อร้านเราชื่ออะไรนะคะ
เพโต้เฮาส์ค่ะ
Prayto House
ใช่
น้องเพโต้จะเฝ้าทุกวันไหมคะ
แทบทุกวันเลยค่ะแม่ไปลูกไป
น่ารัก เดี๋ยวทำงานเสร็จนะพอเจอบูมแล้วเดี๋ยวต้องไปร้านนี้ไปฮิวใจ
ใช่
จริง
อันนี้อะโวคาโด
แม่ดูน่ากิน
mix berry
mix berry โยเกิร์ต
ใช่แล้วค่ะ
ไปสั่งตามนี้เวลาไป
ลูกเสี้ยว
ที่ร้านเขามีเมนูให้ดูด้วยใช่ไหมคะเพราะดูจะได้เลือก
มี เยอะมากเลยค่ะใช่
สมมุติว่าถ้าเราไม่ดูเมนูแล้วเราสั่งเองได้ไหมคะ
สั่งได้ค่ะตามใจลูกค้าทุกประการเลยค่ะ
ตามสั่ง น่ารัก
วันนี้อยาก
อร่อย
จังเลย
กินสไตล์เบอร์รี่ทั้งหมด
มากอ่ะ
ได
แบบไม่ใส่โย้เกิร์ต
ได้ค่ะ
หมดเนาะ
เป็นไงคะรสชาติ
มันหนืดมากคุณ
เพราะมันมี
มันข้น
ข้นมาก
ความข้นของอะโวคาโด
และอร่อยมาก
มัน
อร่อยมากจริง
จะมันเปรี้ยว
มันชื่นใจฝากร้านอีกทีได้ไหมคะ
ได้ค่ะร้านอยู่ที่นครชัยศรีนะคะจังหวัดนครปฐมอยู่หน้าโรงเรียนแสงทองวิทยานครชัยศรีค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณนะ
นะคะ
ขอบคุณ
คะ
ะ
นะคะ
คุณแม่เพโต
ยังไม่หมดแค่นี้เดี๋ยวช่วงหน้าน้องอ่ะน้องปออ่ะ
จ้ะ น้องปอจะพาไปไหนจ๊ะ
จะพาไปอุทัยธานีไปสกลนครแล้วก็ไปเชียงราย
โอเค เสียงเป็นอะไรจ๊ะน้อง
เป็นเสียงเล็กเสียงน้อย
ถ้าเอาหน้าม้าออกเสียงจะปกติ
โอเค
แต่พอติดหน้าม้าปุ๊บเสียงจะเป็นยังไงนะคะ
เสียงเปลี่ยนเลยค่ะ
โอเคโอเค
ช่วงหน้านะคะคุณพี่
เหมือนแหบนิดๆเนี่ย
น่ารักมาก
นี่
โอ้ยดีใจมีหนุ่มมาเฝ้า
เลย
ใช่วันนี้หนุ่มมาเฝ้าด้วยเลยนะ
จริง แล้วเป็นหนุ่มหล่อด้วยนะ
เพโต้ ไม่ต้องมานี่ไหมครับ
น้องเพโต้ มีไหมมีไหม
เอามาเร็วอ่ะอ่ะโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย เราหลอกเด็กสำเร็จแล้ว
อันนี้อะไรอะไร
อุ้ยแสดงว่าเขาชอบอันนี้
ไอ้กินเหรอ กินเหรอ โอ้เขาชอบนี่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 
เขาชอบทานเขาชอบทานเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหลอกล่อกันต่อแต่ตอนนี้ช่วงนี้พาไปสกลนครก่อนคืออากาศตอนนี้หนาวหนาวเย็นเย็นแล้วเราต้องไปกินอะไรร้อนๆหลานอาจจะชอบก๋วยเตี๋ยวนะคือเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆในบรรยากาศโล่งๆใต้ต้นจามจุรีร้านคูเมืองแคมป์นะคะถนนคูเมืองเขตเทศบาลนครสกลนครค่ะกำลังเป็นที่นิยมสำหรับคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวทะเลเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลที่วัตถุดิบเนี่ยเข้ามาใหม่ๆสดๆจากสมุทรสาครเลยที่นี่เนี่ยบรรยากาศโล่งสบายเพราะอยู่ใต้ต้นจามจุรีเป็นร้านเล็กๆที่แม้จะเปิดได้เพียง2เดือนแต่ว่ามีลูกค้าประจำเยอะเลยล่ะรสชาตินี่ครบรสเลยส่วนเครื่องอย่างกุ้งปลาหมึกก็สดใหม่เดี๋ยวนี้เขามีส่งตรงไปทางภาคอีสานแบบอย่างสมุทรสาครนะส่งไปเลยนะเพราะนั้นคนทางภาคอีสานก็จะได้กินสดๆใช่แล้วก็ยังมีพวกหมูบดแล้วมีไข่เข้าไปอีกคืออร่อยจนจุกเลยคือให้เยอะจริงๆเจ้าของร้านบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยทำร้านหมูกระทะแต่ว่ามันไปไม่รอดไงก็เลยหันมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวลองผิดลองถูกจนลงเอยที่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลเพราะว่าแถวนี้เนี่ยมีร้านอาหารทะเลน้อยก็เลยอยากทำอะไรที่กินง่ายๆที่ตอบโจทย์คนชอบอาหารทะเลที่ร้านก็เลยเป็นร้านคูเมืองแคมป์นะตั้งชื่อร้านนี้ขึ้นมา
เขามีแบบห้องลงห้องเย็นเนาะ
ร้านน่ารักมาก
ร้านก็อยู่ติดริมถนนค่ะอยู่ใกล้โรงพยาบาลสกลนครเปิด 11 โมงถึงบ่าย 3ใครมาอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครก็ไปแวะชิมกันได้
เดี๋ยวพาไป
ไหน
โอ
เดี๋ยวพาไปร้านต่อไปค่ะ
้
ทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้
ทางนี้ทางนี้ลูก
เราก็ใช้แรงงาน
นี่
ไทโต้ทางนี้
เด็ก
พี่แพทอ่านทางนี้
ครับ
พี่โต๊ะถือให้หน่อยได้ไหมครับอ่านโอเคพี่โต๊ะไม่ถือโปรดิวนะถือเลย
เออ เออ อ่ะ อ่ะ เออ
เดี๋ยวจะพาไปต่อที่อุทัยธานี
เออ เออนาย
อยู่ที่อำเภอลานสักนั่นเองนะคะ
เออ
ร้านนี้เนี่ยสังเกตง่ายมากเพราะอะไรรู้ไหมเขาจะมีต้นมะขามแน่นอน
ยังไง
เออ
เพราะว่าร้านเขาชื่อว่าร้านต้นมะขามชาโบราณค่ะอยู่อุทัยธานีค่ะ
เขียวๆ อ๋อเป็นทุ่งหญ้า
อยู่ที่บ้านชายเขานะคะจุดท่องเที่ยวที่ถูกขนานนามว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยเพราะมีภูเขาหินล้อมรอบสวยงามมากๆร้านนี้ต่อยอดมาเพื่อบริการนักท่องเที่ยวที่มากางเต็นท์ชมวิวทิวทัศน์นั่นเองค่ะ
ไว้อยากไป อุทัยเดี๋ยวนี้สวย คนไปเยอะ อ่า ต้มเตาถ่าน
ร้านต้นมะขามชาโบราณเป็นสไตล์วินเทจเน้นแต่งด้วยสังกะสีเก่านะคะภายในร้านจะอบอวลไปด้วยกลิ่นกาแฟโบราณหอมกลุ่นเข้ากับ
อุ้ยเขาใช้เตาถ่านอ่ะนะพ่อพา
เออ
บรรยากาศของร้านที่เป็นสไตล์วินเทจคลาสสิกซึ่งชากาแฟน้ำชงโบราณยังคงใช้เตาถ่านเมนูต่างๆเนี่ยนะคะนักท่องเที่ยวบอกเลยว่ายกนิ้วให้ไม่ว่าจะเป็นกาแฟโบราณโอเลี้ยงปกติโอเลี้ยงยกล้อนมชมพูชาไทยชาเขียวเพราะทุกแก้วรสเข้มข้นหวานมันอร่อยมากๆเลยค่ะที่เห็นอยู่ที่เสิร์ฟเนี่ยนะ40 บาท
อืม
ถ้าเป็นปั่นก็จะเพิ่มเป็น
แก้วใหญ่
50 บาทค่ะ อาหารก็เริ่มต้นที่ 50 บาทนะคะ ประเภทยำและอาหารทานเล่นก็เช่นกัน ตอนเย็นเนี่ยทุกวันศุกร์เสาร์เนี่ยจะมีอาหารพิเศษ
บรรยากาศ
เป็นหมูกระทะเตาถ่าน และหมูจุ่มหม้อดินเตาถ่านด้วยค่ะ ร้านต้นมะขามชาโบราณเปิดทุกวันนะคะ วันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสจะเปิด 7 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น
โหน่านั่ง
ส่วนวันศุกร์กับวันเสาร์เปิด 7 โมงเช้ายาวไปจนถึง
วิว
4 ทุ่มนั่นเองค่ะ
ไหนเพโต้ถือมาให้นะบุมดูหน่อยได้ไหมครับ
เพโต้เก่งจัง ถืออะไรอะไรนะเนี่ย
อ๋อ อ๋อ โอเค ไหนนะบุมขอดูหน่อย
โอ้โหเพโต้เก่ง
โอ้โห ขอบคุณครับไปดอยช้างเชียงราย
ขอบคุณ โอเค
อ๋อเพโต้อยากชวนไปดอยช้าง
โอเคเพโต้เก่งมากเริ่มเข้าหาได้แล้ว
เก่ง เนี่ยอ่านเลยเขาส่งให้ละอ่านเลย
โอเคโอเค
อยากได้อย่างนี้
โอ้โห แล้วส่งให้ใกล้ด้วย
อยากได้เพโต้
อาค่ะฟาร์มวิวนะคะ เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวนะคะ ที่อยากให้ทุกคนเนี่ยไปกันนะคะ ดอยช้างนั่นเองไปเลยจ้า
ค่ะ ไปเลยค่ะ
แกะอ้วนๆอวบ
หน้าหนาวแบบนี้ดอยช้างนะคะ แม่สวยเชียงรายนั่นเองคือคักมาก
เฮ้ยสวยมาก
ๆจริงมากต้องไป
เพราะว่าส่วนใหญ่จะไปแวะชมนะคะอาขาฟาร์มวิวนั่นเองนะคะ
เหมือนต่างประเทศ
ที่มีการพัฒนาพื้นที่ริมทางให้เป็นร้านกาแฟจุดเช็คอิน สัตว์น่ารักน่ารัก มีแกะพันธุ์ซัฟฟอร์กมากกว่า 30-40 ตัวคุณเป็นฝูงแบบนี้เลย
เนี่ยเขาโชว์หมาต้อนแกะด้วย
ใช่ Strong Eye นั่นเองมี 3 ตัวนะคะ โดยทางฟาร์มจะนำสุนัขพันธุ์ Strong Eye เนี่ยนะคะ เป็นพันธุ์จากนิวซีแลนด์เขาจะชอบล่าแกะอยู่แล้วนะคุณ ออกมาแสดงความเชื่องในการแบบว่าทำคำสั่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหมอบเดินสองขาคุมฝูงแกะ
อันนี้เก่งเก่งแล้วก็แบบแข็งแรง
ใช่ เขาก็จะต้อนจากฝูงหนึ่งเนี่ยไปอีกสถานที่หนึ่งไม่ให้แกะแบบแตกแถวเลย
นี่ไงเห็นไหมเขาเข้าประตู
และหมาทั้ง 3 ตัวจะได้รับการฝึกฝนให้เลี้ยงแกะมาเป็นอย่างดีเลย แล้วก็จะรับคำสั่งจากครูฝึกเพียงคนเดียวเท่านั้น ทะเลหมอกสวยงามมากๆจริงจริง
เคยไปแล้วแกะเขาอวบอ้วนน่ารักวิวสวยไปถ่ายรูปก็สวย
นี่
ใช
จริง่ค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปอีกที่หนึ่งดีกว่า
โอ้
อันนี้แพทเชื่อว่าหลายๆคนอยากไปและตั้งตารอนะคะ
จ้ะ
ใครที่เป็นแฟนช่อง 3 นะคะ เป็นแฟนของคุณเกรทวรินทร์อเล็กซ์ธีรเดชอแมนดาออบดัมและคุณสมิธภาสวิทย์นะคะ ต้องไปงานนี้นะจ๊ะ ในวันเสาร์ที่ 22 พฤศจิกายนนี้
ตั้งแต่ 11 โมงจนถึงเที่ยง
ที่บิ๊กซีสาขารัชดาภิเษกค่ะ ทุกคนจะไปแจกปฏิทินปีใหม่ช่อง 3 พร้อมแจกลายเซ็นนะคะ รวมถึงในวันอาทิตย์ที่ 23 พฤศจิกายน
ตั้งแต่ 11 โมงจนถึงเที่ยง
ที่บิ๊กซีสาขาบางพลี จะได้เจอตัวจริงเสียงจริงของมีนพีรวิทย์ มิ้นท์รันลวี ริววชิรวิทย์นะคะ ภายในงานยังมีดารานักแสดงอีกมากมาย มาร่วมแจกปฏิทินปีใหม่ช่อง 3 พร้อมแจกลายเซ็น บอกไว้ก่อนนะคะว่าปฏิทินปี 2569 มีจำนวนจำกัดค่ะ มาก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยนะคะ จะเริ่มแจกบัตรคิวในวันงานตั้งแต่ 9 โมงเช้าเป็นต้นไป มาร่วมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันได้ที่บิ๊กซีสาขารัชดาภิเษกและบิ๊กซีสาขาบางพลีกันได้เลยค่ะ
วันนี้ขอบคุณชุดพิธีกรด้วยนะคะ จากแมงโก้ค่ะ แล้วก็ซีโมดค่ะ
วันนี้เราสามคนลาไปก่อนค่ะพวกเรา
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋วสวัสดี
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋วสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ